ช่วงนี้หน้าฝนโอ้โหงามมากเลยครับไม่ใช่พืชผักทางการเกษตรนะแต่เป็นต้นหญ้าแบบนี้เราจะกำจัดอย่างไรให้ปลอดสารพิษเราใช้รดราดเพียงครั้งสองครั้งหญ้าทุกชนิดจะตายแบบนี้ ใช้ฉีดพ่นก็ได้รดราดก็ได้หญ้าตายเรียบ ใช้ตอนแดดจัดๆเห็นผล สวัสดีครับทุกท่านเล็บจีช่องวิถีไทยp.channel นะครับในวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำน้ำยาในการกำจัดหญ้าทุกชนิดตอนนี้ช่วงหน้าฝนนะครับหญ้าทุกชนิดจะงามมากถ้าเราจะซื้อสารเคมีมากำจัดหญ้าก็สิ้นเปลืองด้วยนะครับและเป็นอันตรายต่อเราด้วยนะครับในวันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการทำน้ำยาในการกำจัดหญ้าปลอดสารพิษมาดู5ตัวในวันนี้เลยครับผมจะใช้ส่วนผสมนะครับตัวแรกคือเกลือแกงตัวที่2นี่นะครับใช้ทำสารจับใบนะครับคือผงซักฟอกนั่นเองตัวที่3นะครับตัวนี้ครับดูดซึมดีมากนะครับเราจะใช้เป็นน้ำ EM นั่นเองครับน้ำ EM เราจะต้องใช้แบบขยายนะครับถ้าใครขยายหัวเชื้อ EM ไม่เป็นนะครับมาดูวิธีการขยายหัวเชื้อ EM ภายในช่องของผมได้ครับและตัวที่4นะครับน้ำส้มสายชูเราจะใช้ประมาณ1ลิตรนะครับและตัวที่5นะครับคือน้ำเปล่า 5-10 ลิตรนั่นเองเรามาทำกันเลยครับเราจะใส่ตัวแรกคือพระเอกของเราเลยครับนี่เกลือแกงนะครับประมาณ 1-2 กิโลนะครับใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่า และตัวที่2นะครับเราจะมาใช้เป็นตัวนี้เลยครับน้ำ EM ที่ขยายแล้วนะครับเราจะใช้ประมาณนะครับ1ขวดเล็กหรือประมาณ600 ซีซี และตัวที่3นะครับนี่ครับ น้ำส้มสายชูนะครับ ใส่ลงไปรวมเลยครับ ประมาณ 1-2 ลิตรก็ได้ครับ และตัวสุดท้ายนี่เลยครับสารจับใบอย่างดีเลยครับและกำจัดหญ้าได้ทุกชนิดนะครับคือผงซักฟอกถ้าใครไม่มีผงซักฟอกใช้เป็นน้ำยาล้างจานก็ได้ครับ แล้วเราทำการคนนะครับให้ทุกอย่างเข้ากันและเกลือจะต้องละลายให้หมดนะครับ น้ำยากำจัดหญ้าสูตรนี้นะครับเราจะใช้ได้2วิธีคือการลดราดโดยการใช้บัวรดน้ำแบบนี้และการฉีดพ่นแต่ถ้าเราใช้การฉีดพ่นนะครับจะเป็นแค่การเผาไหม้ทางใบเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราใช้วิธีการลดราดแบบนี้นะครับหญ้าจะตายยันรากเลยครับและหญ้าทุกชนิดก็จะตายนะครับเราใช้ใส่บัวรดน้ำจะดีที่สุดนะครับ ผมจะบอกก่อนนะครับวิธีการลดราดไปที่หญ้านะครับทุกชนิดนะครับเราจะต้องนำมาลดราดนะครับตอนช่วงที่แดดจัดๆแบบนี้จะดีที่สุดนะครับจะทำให้หญ้าตายเลยครับหญ้าทุกชนิดตายหมดนะครับและนะครับนะเราจะต้องลดราดนะครับประมาณ2ครั้งนะครับห่างกันประมาณ7วันนะครับ นี่ครับลดราดไปเลยครับ ลดราดตอนแดดจัดๆจะดีที่สุดนะครับและถ้าคลิปนี้ท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องไทย p.channel ได้เลยครับนี้ผมว่าท่านนะครับจะนำน้ำยากำจัดหญ้าสูตรนี้ไปใช้ในบ้านของเรานะครับเราจะลดต้นทุนลดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะและยังปลอดสารพิษไม่ต้องซื้อน้ำยากำจัดหญ้าที่เป็นสารเคมีมาใช้เลยครับนะเราใช้อีกไม่นานหญ้าก็จะตายนะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีนะครับและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับน้ำยากำจัดหญ้า สูตรนี้นะครับเราใช้วิธีการลดราดจะดีที่สุดนะครับถ้าเราใช้วิธีการฉีดพ่นจะเป็นการเผาไหม้ทางใบเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราใช้วิธีการลดราดแบบนี้ หญ้าทุกชนิดจะตายยันรากเลยครับ